สวัสดีเจ้า วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูก็จะไปไร่นะคะ ไปลายถั่วลินค่ะ คือพามาแอ่วป่านะคะ วันนี้ ก็พาไปดูนาหลายวันแล้วนะคะ น้ำก็ ไม่มีเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้น้ำแห้งไปทุกวันก็เลยไม่ได้ไปลำนานะคะ ก็เลยพามาแอ่วป่าเจ้า โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยค่ะ ก็เดินขึ้นลอยมานะคะ ตอนตรง เฮ้ย ขออภัยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ถนนที่มีสับปะรดแล้ว โอ้ ลูกใหญ่แล้วนะคะ อันที่สุกมีตรงไหนไม่รู้นะคะ วันก่อนรุ่นน้องมาซื้ออยู่ เขาเอาไปขายอยู่นะคะ แม่ก็ไปถึงตรงโน้นแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาหาหน่อไม้ไปกิน แล้วก็หาของป่าค่ะ หาของป่าไปกินนะคะ แล้วก็มาทำงานด้วยค่ะ แล้วก็จะตัดไม้ไปนาด้วย ไม่ใช่ตัดนะ ไม้ไปทำอะไรอะ ทำสวนที่บ้านนะคะ ลายถั่วลิสงนะคะ คือมาเอาหญ้าที่ถั่วลิสงออกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของคนอื่นนะคะ วันนี้ก็จะเดินมานะคะ เดี๋ยวก็มาทำงาน มาหาของป่า มาเก็บของป่าไปกินค่ะ แล้วก็พามาแอ่วในป่าธรรมชาตินะคะ ก็พาไปนาหลายวันแล้วค่ะ วันนี้ว่างๆ เนาะ ไม่ได้ไปนาค่ะ ก็เลยมาไร่นะคะ ของคนอื่นนี่ลายไปหมดแล้วค่ะ นาน้องคำพูก็เพิ่งจะเสร็จนะคะ ก็ยังไม่ได้มาลายเลยค่ะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เหลืออีกที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาได้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังนายังไม่มีน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะดูหน่อไม้ข้างทางนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่าค่ะ มีวะเนาะ ไม่มีนะคะ อันนี้คือหน่อไม้อะไรไม่รู้ คือกินไม่ได้ นี่นี่นี่ตรงนี้ แอบแอบเอาของใครไม่รู้ของป่าเอาหมด ติดถนนแบบนี้สงสัยคงไม่มีมั้งคะ ไหน เออใจเน่ นี่นะคะเจอแล้วหนึ่งหาง โอ้ยไม่ใช่เขาสับไปแล้วเปิดสับไปอ่ะเน่ สรุปไม่ได้ สงสัยวันนี้คงไม่ได้กินแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มี คือมันอยู่ติดถนนนะเนาะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องสับไปกินค่ะ เพราะมัน เป็นของป่า ถึงจะมีเจ้าของแต่ก็เอาได้นะคะ เดี๋ยวไปถึงที่ได้ค่อย ดูนะคะว่าวิวจะสวยขนาดไหน แล้วถั่วลิสงที่น้องคำโพกับแม่กับพ่อกับพี่ชายปลูกวันนั้น จะโตแล้วหรือยังนะคะ และตั้งแต่ปลูกแล้วก็ยังไม่ได้มาดูเลยค่ะ ก็ ไปนาไปนาทุกวันทุกวันทุกวันเพิ่งได้พักนะคะ โอ้ยเหนื่อยจริงๆ อีกแป๊บก็จะถึงแล้วค่ะ หาหน่อไม้ข้างทางก็ไม่มีเลยนะคะ เมื่อกี้ดีใจมากค่ะ คิดว่า เป็น หน่อไม้ที่เขายังไม่สับนะคะ ก็ อยากกินค่ะ ก็เป็นของป่ามันก็อร่อยนะคะ แต่ก็ไม่มีเดี๋ยวก็จะหาไปเรื่อยๆถึงตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวตอนกลับก็จะมาหาอีกค่ะ ว่าจะได้ไหมนะคะ ได้สักหนึ่งหางสองหางก็ยังดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ไร่เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เจอแล้วหนึ่งหางนะคะ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้สัง แม่มีสองหางไหนไหนไหนบนหางเนาะ
ฮะ หน่อยสักอัน
นี่ ก็ ขอสับเอาเลย เย่ได้แล้วตกโดนอีกอันหนึ่ง
หน่อยหน่อย
หน่อยก็ที่แส
นี่คือเอาอ่ะ
แม่เข้าไปเอานะคะลำบากมาก หามาสุดทางนะคะเพิ่งได้สองหาง
อืม อ๋อฮะ
ให้ท้องให้ซ้ำ นี่นะคะหน่อไม้ไผ่ค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปต้มกิน ต้มแล้วก็ผัด เดี๋ยวหาไม้หน่อไม้ต่อนะคะยังไม่ไปไล่ทีค่ะก็ อยากกินอยากกิน โอ้ตรงนี้เป็นป่าไม้ไผ่หมดเลย คนอื่นมาหา เข้าไปทางนี้ก่อน โอ้ ฝนยังไม่ตกเยอะ ฝนยังไม่ตกเยอะนะคะ หน่อไม้ก็เลยยังไม่ออก ไม่มีเลย ไปไล่แล้วไปทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาต่อ ว่าจะมีไหม ถ้าได้อีกสักสองหางก็ได้หนึ่งจานแล้ว
นะคะ
ถึงแล้วได้ถั่วลิสงขึ้นไป ดอยชันมากเลยนะคะ ว้าว นี่คือรั้วกันวัวควายเข้านะ ของคนอื่น ว้าวเขียวสวยงามมากเลยค่ะ อย่างอลังการ <laughs> ก็เป็น11เจ้านะคะทุกคน ของน้องคำพูจะอยู่ตรง ยอดเขาตรงนู้นเลยนะคะเดี๋ยวไปถึงตรงโน้นค่อยถ่ายให้ดูนะคะเพราะขึ้นดอยมันสั้นสั้นเหนื่อยเหนื่อยมาก อันนี้จะเป็นของคนอื่นนะคะ คือดีมากเลยค่ะ ที่เขาจะปลูกก่อน ทั้งได้ก็มีแต่เรามา <laughs> สามแม่ลูกแล้วก็คนอื่นอีกคนหนึ่งนะคะ ก็
โอ้
เขาก็มาลายหมดแล้ว หลอกแล้วนะคะทุกคน ออกหลอกแล้วค่ะ สงสัยจะออกลูกแล้วนะคะ
我少说了就喷了呢。
ห้อยไปอีดีเจเนาะ ซื้อปลูกหมดเร็วมานั่นก่อนแล้ว สมาไปพันตักไอ้นี่ นี่นะคะที่ว่านน้องคำฟูปลูกก็จะมีตรงนี้ขึ้นไปถึงตรงนู้นนะคะ ส่วนที่เป็นร่องก็คือแลนของ โทรินนะคะหลายเจ้ามาก เหนื่อย เพิ่งขึ้นได้มาครึ่งทางนะคะแต่ก็เหนื่อยมาก วิวสวยมากเลยนะคะตอนนี้สีเขียว เขียวมากเลยค่ะคือหน้าฝนเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นในเวียงนะคะเห็นด้วย ตรงที่หลังคาสีขาวๆเต็มเลย ตรงนี้คือในเวียงค่ะ
ฮะ ตรงนี้ อยากรู้ต้องใส่
คนตรงนี้ตรงที่ ถนนสีแรงๆขึ้นไปถึงตรงโน้นคือ ไปที่ ไร่ชาพันปีนะคะได้ยินมาแบบนี้ค่ะแต่ยังไม่ได้เคยขึ้นไปเลยนะคะ คือสูงมากเลยอยากไปมาก อยากไปดูสักครั้งนะ แต่ว่าทางมันลอยมันชันมากเลยกลัวไม่กล้าไปไม่มีเพื่อนไปด้วย ตอนนี้น้องคโบก็จะมาช่วยแม่ขุดหญ้าออก ทำแบบนี้ ขุดให้หญ้าออกให้หมดให้เหลือแต่โถดินโถดีสง ภาษาเขินเรียกโถดิน เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาถึงแม่ไม่พักเลยค่ะขุดเลยนะคะ นี่ค่ะคนขยัน โอ้น้องคำพูเหนื่อย เหนื่อยมากเลยขึ้นลอยขึ้นมานี่ ขึ้นลอยมันชันนะคะ เวลาขึ้นนี่คือเหนื่อยมาก เวลาลงนี่คือไม่เหนื่อยค่ะ ลงได้นะคะ เดินมาก็ไกลค่ะ ก็ดีนะคะ ออกกำลังกายค่ะ วิวตรงนี้สวยมากเลย ในตรงนี้ดีมากเลยนะคะ อยากมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้จัง <laughs> เน็ตจะได้ดีๆ ว่าน้องคำพูนี่วางวันสัญญาณยังไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะ ก็เลย ลงคลิปช้า ปล่อยคลิปช้า ตอบคอมเมนต์ช้า แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างงานด้วยค่ะ ลำบากนะคะ เมื่อไหร่สัญญาณเน็ตที่เชียงตุงจะมาถึง ทั่วๆทั้งว่านนอกในเวียงนะคะ ตอนนี้ในเวียงที่นี่คือเน็ตดีอยู่ค่ะ ว่านนอกแบบว่านนอกหมู่บ้านนอกคำพูนี่คือไม่ดีค่ะ วิวสวย งามแต๊ะๆวิวค่ะ สวยมากเลย ชอบวิวธรรมชาติแบบนี้ค่ะ สวยมากงามแต๊ะๆเจ้า เดี๋ยวช่วยแม่ทำงานก่อนนะคะ ไม่ได้มาเรียนค่ะ วันนี้คือมาทำงานนะคะ มาทำงานมาหาของป่าค่ะ แต่ก็ได้หน่อไม้แค่2หาง <laughs> คงไม่พอกินนะคะ เดี๋ยวก็หาต่อค่ะ หาต่อ ได้อีกประมาณ1หาง2หางก็คงดีค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เอาไปต้มแล้วก็เอาไปทอดก็ได้ค่ะ ช่องนิ้วชื่อตัวเองบอกตัวเองนะคะ ไปทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไลฟ์เสร็จมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้คืออยู่ บนยอดเขาแล้ววิวก็จะสวยมากเลย
น้องกำลังเข้ามาเลย
วันนี้แดดไม่ออกนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียว นี่ค่ะต้องเอาต้นหญ้าแบบนี้ออกให้หมด พรุ่งนี้มาอีกก็เสร็จแล้ว มุมมองจากกล้องไกล คือสวยมากเลยค่ะมุมมองจากกล้องไกล สวยมากสวยจริงๆ คือชอบมากเลยนะคะวิวแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ตอนนี้น้องคำโพก็ ช่วยแม่ขุดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ วันนี้ก็ไม่ได้หาของป่านะคะเมื่อกี้หาก็ไม่ได้นะคะ เห็นแต่บุ๊กเคอร์นี่คือว่าน้องคำโพมีอยู่นะคะ ทางลงลำบากมากเลยค่ะคือมันลอยมันชันนะคะ อุ้ย เดี๋ยวลองหาดูไประหว่างทางอีกค่ะว่า จะเจอไหมนะคะหน่อไม้ค่ะอยากกินหน่อไม้ แต่ว่าก็ไล่ไป2หางแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่าจะได้ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ ขอลงไปก่อนนะคะคือ ดอยเป็นชันมาก เดินลงไปลำบาก ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ
มันต้องว่าเลย
แวะซื้อสับปะรดค่ะ1เฮงนะคะลูกนะคะ ไปทั้งวันละ แล้วก็ได้หน่ออีก2หางจมลม4หางแล้วพอกินแล้วค่ะ ตี4เฮงได้5ลูกเลยไม่ใช่1เฮงได้5ลูกเลยนะคะคือดีมาก ถูกกว่าในเวียงนะคะคือก็มาซื้อที่ไร่เขานะคะ วันนี้เขามาไร่พอดีค่ะเขาก็เผาไว้ไร่ทุกวันอยู่นะคะแต่ว่าเขาจะเผา ตรงท้ายไร่เขาค่ะ เหนื่อย นี่สับปะรดเชียงตุง อันนี้ก็ พามาดูในป่านะคะ มาหาของป่าแต่ก็ได้แค่หน่อไม้นะคะ โอ้เหนื่อยเหนื่อย อันนี้ก็ ไป ได้แถวดิน2นะคะยังไม่เสร็จค่ะพี่ชายกลับก่อนแล้วนะคะตอนนี้ก็กลับกับแม่ค่ะ
นอนหางานนี่
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปน้องคำพูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มือไหว้ไม่ได้นะคะมือไม่ว่างค่ะต้องขออภัยนะคะ